ค่ะ ถ้างั้นไปเรื่อง Digital Wallet เลยกันแล้วกันนะคะ เรื่องนี้หลังจากที่
ครับ
เอ่อ รัฐบาลทั้งคุณเศรษฐาทั้งคุณจุลพันธ์ แล้วก็อีกหลายคนในพรรคเพื่อไทยเก็บเงียบเรื่องนี้ คำว่าเก็บเงียบก็คือ คนก็เลยประเมินไปว่าอาจจะไม่ทำแล้วหรือเปล่า ไม่กล้าจะลุยไฟหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรยังไงจนกระทั่งล่าสุด ที่คุณจุลพันธ์ออกมาบอกว่าเอาละไทม์ไลน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่น่าจะเกินปลายปีนี้ เงินก็จะโอนเข้า Digital Wallet ของประชาชนอย่างแน่นอนนะคะ พอออกมาระบุชัดเจนและรวมถึงพูดถึงว่าที่มาที่ไปของเงินเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ผิดกฎหมายด้วยเนี่ยนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้ทางพลเอก ขออภัยทางคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ได้ เอ่อ ก็ไปประชุมครม.ตามปกตินะคะ นักข่าวก็พยายามจะสอบถามประเด็นสำคัญในเรื่องนี้เรื่อง Digital Wallet นั้นอยู่ที่เรื่องแหล่งที่มาของเงิน ว่าตกลงจะเอาเงินมาจากไหนนะคะ นายกก็บอกว่า เออ เดี๋ยวนะ บอกว่าให้รอวันแถลงค่ะ ซึ่งตนได้ตอบไปแล้ว
อืม
ไม่อยากพูดให้สับสน ขอให้รอการแถลงก่อนได้ไหม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่าให้สับสน เพราะบอกขั้นตอนทั้งหมดแบบชัดเจนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกไปตอนไหนนะ
ครับ ครับ
ตอนไหนนะ บอกไปตอนไหนนะ
บอก
พี่กองจำได้ไหม
ไม่ ไม่ ไม่เคยได้ยินนะ
ใช่ไหม
เออ
เอ๊ะ คุณ หรือคุณจุลพันธ์พูดแล้ว หรือนายกเคยพูด ยังไม่หรือหรือ
คุณคุณจคุณจุลพันธ์มาพูดเรื่องของไอ้ ไทม์ไลน์ ว่า เอ่อ ขั้นตอนไหนจะเริ่มเดือนไหน ใช่ไหม เออ เนี่ย ๆ อย่างที่เพจเขาออกมานี่แหละว่า
อืม อืม
เอ่อ ไตรมาสที่ หนึ่ง ทำอะไร ไตรมาสที่ สอง สรุปแหล่งที่มานะ
อืม
เอ่อ ไตรมาสที่ สาม เปิดให้ลงทะเบียน ไตรมาสที่ดิ ที่ สี่ เงินถึงมือประชาชน แค่นี้นะ ทีนี้แหล่งที่มาของเงินเนี่ยยังไม่ได้พูดนะ เออ
เออ
ก็คือสรุปนายกก็บอกให้ไปฟังเขาแถลงแล้วกัน
หรือ เออ อ่ะ ก็รอ รอวันแถลงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
เออ
ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ค่ะ
ครับ ทีนี้ใน ในส่วนของคนที่ดูแลในเชิงของรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า วันนี้นะ คือพูดเมื่อวานว่าเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันนี้ของ ของวันนี้แหละนะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ชุดใหญ่นะ ในการประชุมเนี่ยก็คณะอนุกรรมการก็จะมีการเสนอรายละเอียดหลายๆเรื่องให้คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยพิจารณา แต่ว่าคาดว่าการประชุมบอร์ดชุดใหญ่จะใช้เวลาประชุมเนี่ยประมาณ สอง ครั้งนะครับ เพื่อให้ได้ข้อสรุปก็คือครั้งที่หนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมคือวันนี้ และอีกครั้งคือวันที่ สิบ เมษายนนะฮะ แล้วก็จะมีการสรุปเลยนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยคณะอนุกรรมการก็จะมีการประชุมย่อยๆด้วยนะครับ ซึ่ง อวันก่อนเนี่ยนายจุลพันธ์ก็เคยก็ได้แถลงเรื่องนี้ที่รัฐสภาเช่นเดียวกันนะครับว่าจะมีการประชุมนะในคณะกรรมการชุดใหญ่ก็สรุปว่าเนี่ยวันนี้ประชุมหนึ่งครั้งแล้วก็วันที่สิบเมษาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วในระหว่างนี้คือคณะกรรมการเขาจะมีชุดใหญ่มีคณะอนุนะอนุด้านต่างๆด้านด้านรับฟังความเห็นด้าน กฎหมายกฎหมายเนี่ยอนุก็จะระหว่างที่รอการประชุมครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองอนุกรรมการก็จะทำการบ้านกันไปนะครับพอประชุมแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเอารายละเอียดที่สรุปกันมาเนี่ยไปเสนอต่อที่ประชุมกรรมการชุดใหญ่ให้ให้ตัดสินใจแล้วออกมาเป็นข้อสรุปกันประมาณอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งใครที่กำลังจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำได้เหรอถูกกฎหมายเหรอคุณพิชิตชื่นบานออกมาบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิจารณ์ คุณรอการแถลงวันที่สิบเมษายนนี้ก่อน แต่คุณพิชิตชื่นบานบอกรับรองว่าเรื่องของแหล่งที่มาของเงินเนี่ยถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะ คุณพิชิตชื่นบานบอกว่ารอค่ะ แล้วที่จะโดยหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือแหล่งเงิน ซึ่งบอกมากว้างๆว่ามีทั้งงบประมาณแผ่นดิน หรือแหล่งอื่นที่เปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ขอให้ทุกคนใจเย็นรอฟังรายละเอียดอีกครั้งวันที่สิบเมษายน ยืนยันว่ารัฐบาลมีทีเด็ดค่ะ ในการบริหารจัดการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ยืนยันในความชอบเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับแหล่งเงินด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพิชิตชื่นบานค่ะ
เรื่องความเห็นต่อ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งพัน บาทเนี่ยไอ้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะครับ ต้องดู การแถลงข่าวของฝ่ายบริหารของรัฐบาล นะครับว่า เขามีขั้นตอนและกระบวนการ ในการทำงาน สาระสำคัญที่สังคมสนใจคือเรื่องแหล่งเงิน นะครับ การที่จะบอกว่านโยบายไม่ตรงปก นะครับสิ่งที่เขาแถลงต่อกกตเนี่ย ถ้าเราไปดู ให้ดีก็คือการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน ครับณเวลาเนี้ยหรือ มีคำว่าหรืออื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ใจเย็นรอฟังสักนิดหนึ่งครับ นะครับรัฐบาลมีทีเด็ดแน่นอน ในการบริหารใช้จ่ายงบประมาณอย่างให้เป็นไปโดยประสิทธิภาพ แล้วก็ถือว่า จะได้ปฏิบัติตามนโยบายที่ท่านนายกแถลงต่อรัฐสภาเป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา ครับ
ไม่น่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีไม่ผิดไม่มีผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ ในส่วนความชอบด้วยกฎหมายผมยืนยันครับ แหล่งเงินครั้งนี้ไม่มี มีความชอบด้วยกฎหมาย นะครับรอดูให้สิ้นกระแสความดีกว่า อ่าพอเขาเพิ่งเดี๋ยวคงจะมีสเต็ปมีกระบวนการแถลงข่าวอย่างต่อเนื่อง นะครับ
ไทม์ไลน์ที่ออกมามีความมั่นใจได้ใช่ไหม ว่าไตรมาสประชาชนลงทะเบียนได้ไตรมาสสี่
ก็น่าจะเป็นไปตามที่รัฐมนตรีจุลพันธ์ท่านแถลง นะครับเพราะท่านรับผิดชอบโดยตรง ผมคง ยืนยันในประเด็นความชอบด้วยกฎหมายในเรื่องแหล่งเงิน นะครับว่าไม่มีอะไรที่จะไม่มีความชอบด้วยกฎหมายเพราะว่านโยบายนี้เป็นนโยบาย สำคัญที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ต้องใช้ความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าการดำเนินนโยบายเนี่ยเป็น มีข้อเสนอแนะจากหลายหน่วยงาน นะครับก็ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็จำนวนเงินเป็นจำนวนเงินที่สูงนะครับก็มี คณะทำงานทำงานเป็น คณะบุคคลครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่รวบรวมความคิดเห็นไม่ตรวจสอบไม่อะไรเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องแหล่งเงินเนี่ยถือเป็นสาระสำคัญในการดำเนินนโยบายนะครับก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยนะครับก็ขอให้รอฟัง ให้ เสร็จสิ้นก่อนเพราะเมื่อวานนี้ก็เป็นการ ยืนยัน เมื่อวานเนี่ยเป็นการที่ในความเห็นของผมเนี่ยรัฐมนตรีจุลพันธ์ท่านยืนยัน ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงินหมื่นให้กับประชาชนเนี่ย ทำได้แน่นอน และทำสำเร็จในไตรมาสที่สี่
แหม คุณพิชิตแกก็ใจเย็นใจเย็นนะ เอาน่ารอให้สิ้นกระแสความก่อนค่อยวิพากษ์วิจารณ์ คุณพิชิตครับ
<chuckles>
นี่เลือกตั้งตั้งรัฐบาลผ่านมากี่กี่เดือนแล้ว นะ แล้วแล้วไอ้แหมไอ้ไอ้คำอธิบายเรื่องเรื่องไม่ตรงปกเนี่ย คุณพิชิตในฐานะที่ปรึกษานายกเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าทีมที่ปรึกษาหรือทีมกฎหมายเพิ่งจะนึกนึกได้หรือเปล่าว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตรงปกเลยไม่ได้หลอกเลย เพราะว่าในรายงานที่ส่งกกตไปเนี่ย มันมีการพูดถึงนู่นนั่นแล้วมีคำว่า หรืออื่นๆตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นะ
<chuckles>
อีตอนหาเสียงเนี่ยไม่เห็นปาวปาวปาวเลยว่าพี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะไอ้เงิน หนึ่งหมื่นบาทที่จะมาแจกเนี่ยใช้ประมาณห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยนะเราจะเอ่อใช้จากงบประมาณแผ่นดินนะเราจะไม่กู้ หรือถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปค่อยว่ากัน ไม่มีไหม
โอ้โฮ ไม่มีหรอก
ไม่มีนะ
ใครจะไปพูดแบบนั้น
เออ
เขาก็ต้องยืนยันว่าเขาศึกษามาแล้ว
เหมือนไอ้นี่ไง
เขาทำได้ ใช่ไหม
เออเหมือนไอ้นี่ไง ห้ามดื่มวันละสองขวดการลงทุนมีความเสี่ยงอะ
อืม
พูดเร็วๆแบบเนี้ยอันนี้มางัดนะ
อืม
หรือเพิ่งนึกขึ้นได้เฮ้ยต้องเอามุกนี้ไปสู้นะ แล้วก็คือจะรอให้สิ้นกระแสความแล้วแล้วค่อยวิพากษ์วิจารณ์นะคือ ถ้าไม่มีหน่วยงานอื่นๆนะเช่นปปช เอ่อ สตง. นะ หรือกฤษฎีกา หรือแบงก์ชาติ หรือแม้แต่ สว หรือแม้แต่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นสำคัญ ๆ เนี่ย ป่านนี้มันไปถึงไหนต่อไหนแล้วอะ ใช่ไหม เออ ที่มันช้านี่เพราะมันถูกวิจารณ์
อือฮึ
คุ เขาต้องทำให้รัฐบาลต้องรอบคอบ ถ้ารัฐ ไปรอรัฐบาลแบบสิ้นกระแสความนี่ นี่กว่าโสด ถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปแล้ว
อือฮึ
นะ
ค่ะ
เออ
เออ น่า มาช้ายังดีกว่าไม่มา
อา
นะ เออ เดี๋ยวรอนะ รอ รอ รอวันที่สิบ รอวันที่สิบ รอให้สิ้นกระแสความก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันทีเดียว
นี่มันมี
นะ
มันมีกระแส บ ออกมาแบบนี้เหมือนกัน ไหน ๆ พูดเรื่องกระแสความเนี่ยนะ เขาบอกว่าที่
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยนะ กลับมาคึกคักกระชุ่มกระชวยแบบยังไงต้องทำอะไรเนี่ยนะ นะ แม้ว่าจริง ๆ แล้วคุณเศรษฐาก็ไม่ค่อยอยากจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไปลุยไฟอย่างที่คุณหนิงว่านะ เออ แต่มันมีคนบอกต้องลุยนะ ต้องลุย เออ
คือมัน มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญนะ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้
เออ
เพราะว่าเรื่อง Digital Wallet เนี่ย รัฐบาลของคุณเศรษฐาเก็บงะเงียบเรื่องนี้มาหลายเดือน
อืม
ไม่พูดถึงเลย หายเงียบไปหลายเดือน ประชุมอะไรก็ไม่ประชุม ไทม์ไลน์อะไรก็ไม่บอก ความคืบหน้าอะไรก็ไม่พูด ไม่พูดเลยสักอย่าง แล้วก็ไปอ้างว่า อ๋อ เดี๋ยวรอคณะกรรมการศึกษาก่อน เดี๋ยวรอผู้ว่าการแบงก์ชาติศึกษาก่อน
อืม
<chuckles> คือไป ไปโบ้ยคนอื่น